ນ້ຳນີ້ເທົ່າໃດກໍເນາະ?
ເດືອນນີ້ເຮົາໃຊ້ ເຮົາເສຍ 200,000.
ເສຍ 200,000.
ໂດຍ.
ສະເພາະຄ່ານ້ຳນີ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ອໍ ມັນຍັງຄືແພງແທ້ນີ້. ເທແລ້ວ ໄຟພຸ້ນ ຄັກແລ້ວນີ້. ນີ້ຊ່ອງລົມນີ້ເຮົາໃສ່ສອງທາງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກະຢາກຕົງກາງເນາະ ຄືວ່າຄັນເປັນ ຄັນວ່າຫຍັບໄປນີ້ກໍປະມານກ້ອນໜຶ່ງນະ ດິນບລັອກກ້ອນໜຶ່ງນີ້ກໍຊິ ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາກະຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳ ພ້ອມທີ່ຈະໃຊ້ງານໄດ້ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖືວ່າຫຼັງຄາ ຫຼືວ່າສັງກະສີເນາະ ກະມຸງຕິດຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍເລີຍ. ເມື່ອວານນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນໂຄງໄມ້ຢູ່ເນາະ ມາມື້ນີ້ທັງສັງກະສີຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເທພື້ນ ເດີນທໍ່ ໃສ່ທໍ່ນ້ຳທໍ່ໃນຮຽບຮ້ອຍເລີຍເນາະ ອັນນີ້ ເຫຼືອແຕ່ໂບກກັບຕິດຕັ້ງບານນີ້ກໍແມ່ນວ່າຈົບເສັດສິ້ນບໍລິບູນເດ້ບາດນີ້ເນາະ. ໄວໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຢູ່ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເນາະ ຫຼືວ່າຢູ່ໜ້າບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງນ້ອງນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ມາອັບເດດຢ້ຽມຢາມໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນອີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິໄດ້ຫວນຕ່າວຄືນກັບເມືອບ້ານເມືອຊ່ອງກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເມືອເບິ່ງວຽກງານຢູ່ບ້ານເຮືອນຊານຂອງເຈົ້າຂອງກ່ອນເນາະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍຊ່າງໂທມາ ຢາກປຶກສາເລື່ອງສີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງເຮືອນບໍ່ຊຽງຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຊື້ສີເມືອແລ້ວກະທາງຊ່າງເພິ່ນກໍວ່າຍັງຂາດອີກຢູ່ວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍຊິກັບເມືອບ້ານກ່ອນເນາະ. ເອົາ ດຽວຈັ່ງວ່າຈັ່ງຄຸຍນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍອັບເດດຢ້ຽມຢາມນຳກັນສຳລັບເຂດຂອງທາງນ້ອງນ້ຳເນາະ. ນະ ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫາກະມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢ້ຽມຢາມຂອງທາງເຂດສາວເພັດ. ປັດຈຸບັນໃນຕອນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ນ້ຳໃນກັບທາງນ້ອງນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນເສຍຄ່ານ້ຳ ແພງໂພດວ່າຊັ້ນເນາະ ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງແຍກຫາໃຊ້ໝ່ອງອື່ນ ຕາມຫ້ວຍຕາມຮ່ອງໄປບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ຖືວ່າຫ້ອງນ້ຳນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫຼືອແຕ່ໂບກກັບຕິດບານ ປະມານເສັດສິ້ນບາດນີ້ເນາະ.
เนาะ ฮ้อนๆ เอ้า ทรายเฮานี่บ่พอให้บ่จักอันนี้เนาะ บ่พอก็มีแต่ให้ทางอันน้องน้ำแหละไปหาเอาอยู่ห้วยอยู่ห้องมาเพิ่มเด้อ <laughs> มีอยู่บ่ ลองเบิ่งเนาะ
หมู่ยังคันใช้ชอบน้อยๆ สี่
คิดว่าสิพออยู่บ่พ่อ ทรายนี่ ข้างในนี่ก็พอแล้วอยู่บ่
ข้างใน
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่ง ข้างนอกเลยบ่ สาบข้างนอกก่อน
โอ้ เอาข้างนอกก่อนเนาะ คันว่าสิ เอามาเป็นรถนี่ก็กระเทินอีกได้นี่ มีแต่อันไปซื้อเป็นกระสอบก็ได้เนาะ ให้ทางอันอ้ายเพิ่นนั่นแหละ คันว่านั่นก็
นายตบรี
ไปซื้ออยู่กระสอบอยู่บ้านดงหั้นเด้ ใส่รถจักรแก่มาก็ได้ อันนั้นก็
เรื่องคือเอตบรีเลย
จัก 3-4 กระสอบก็ได้ อยู่บ้านดงนี่เขาเจ้าขายเป็นนั่นอยู่ ใส่กระสอบมัน อันนี้แหละ เฮานี่แหละ
ห้าหก ต้องตบรีแล้ว พวกก็กวาดไว้ อ๋อ
ปูนนี่ก็บ่พอเด้ ปูนนี่เนาะ เหลืออยู่จักสอบ
ยังสาบ
เหลืออยู่สามสอบ
สาบก็หน่อยหนึ่งหั่น
สามก็มาเพิ่มอีกสามเนาะ จะพออยู่ดอกเนาะ
ยังสอบหนึ่ง
ฮะ
ยังสอบหนึ่ง
เอาอีกสอบหนึ่ง โอ้ย มันสิพออยู่บ่สอบหนึ่ง
พอ
อย่างข้างนอกสอง ข้างในก็สองใช่บ่
บ่
มาเบิ่งกันแล้วซะเนาะ
ลองก่อน
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
มื้อยังเฮาพักมื้อไถนา
ไถนา เอ้า ลงไฮ่ลงนาแหละนี่เนาะ
เดี๋ยวตกเขากา
ตกกาแหละนี่เนาะ
เชื่อว่าอยากไปเอารถไถอัน เราอยากก็ไถนาเราไถชัก
นั่นแหละ นี่ก็ทำแล้วเลยเด้ นี่ก็เนาะ
พอดีแล้วก่อนนี่ เฮาฆ่าบัดนี้ อันนั้นเฮาเฮ็ดก่อน
โดย
มื้อเดียวอัน พอดีมื้ออื่น มื้ออื่นน่ะ ไถขาดเลย มื้อฮื้อเลยเราไปเอา มื้อเขาให้ไปดอง เฮาบ่ไป เฮาคาเวียก
มื้อนี้
มีแต่มื้อ
หยุดเนาะ ลงไถไฮ่ไถนา บ้านก้าบ้านมุ้งเลยเนาะ
หว่านปะ หว่านให้ก็สักชุด
เออ
สักเล่นเลยพอดี
ถ้ามันแห้ง เพิ่นมันแห้งแล้วก็ย่องเลยก็ได้นั่น
เอาแหละเนาะ มีแต่ว่าเจ้าเฮ็ดทรายตัวนี้เบิดแล้วก็จั่งว่ากันเนาะ ลองถามเบิ่งทางลุงหนวดเบิ่งเด้อพ่อเด้อ
เจ้า
ถ้าว่าเพิ่นมีงบตัวนี้ก็ให้เพิ่นดำเนินการเรื่องทรายก็ได้ ถ้าเกิดว่าทางเฮานี่เบิดงบแล้ว มีแต่ว่าเฮาเข้ามาอัปเดตเยี่ยมยามให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งซื่อๆ อันนี้นะ
แม่น
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเนาะ คือว่าถ้าว่าทางงบทางลุงหนวดเบิดแล้วก็โบกแต่ข้างนอกก็ยา ข้างในก็บ่ได้โบก
แม่น
เฮ็ดไปตามงบหั้นแหละ หรือว่าทางครอบครัวเพิ่นมีเงิน อยากซื้อทรายมาใช้ก็อยากให้เฮ็ดแล้ว แล้ว
เฮาก็เฮาช่วยเขาเฮ็ดให้จนแล้ว
แม่น ก็ต่อเลย หรือว่าทางพ่อน้องน้ำว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้วก็ไปซื้อทรายมาจักสามสี่สอบก็ได้เด้อ <coughs> นั่นแหละก็อธิบายบอกลาวนำ
นั่นน่ะ ไปแต่ช่วยนะ เราที่
แม่น เพราะว่าอันคือค่าจ้างนั่น คือทั้งแล้วทั้งหยังจบเบิดเลยนะ แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ขาดจังซี่นี่ เจ้าก็เอามา ซื้อมาให้ลาวเฮ็ดเลย แต่ว่าถ้าบ่มีนี่ เจ้าก็จำเป็นต้องยกเลิกเด้ บ่ได้เฮ็ดได้บัดนี้ ต้องเอามาให้ต่อให้ทัน
แม่น
ก็ลองปรึกษาเบิ่งทางลุงหนวดเบิ่งก่อนเด้อ ต้องถามเบิ่งทางลุงหนวดนำ เพราะว่าอันนี้ ถ้ามีงบเอาให้อันทรายก็จั่งซื้อมาเพิ่มให้แล้วเด้อ คันบ่มีเบิดก็แม่นว่า <coughs> ซื้อมาเพิ่มเอาเองแหละซุมเจ้า <coughs> หรือว่าจะบ่อยากซื้อเพิ่มก็แม่นได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
อันน่ะ ใส่ประตูก็ได้ใช้แล้ว เฮ็ดอันแล้วแล้วบัดนี้
เหลือแต่อันนี้เนาะ
แต่ได้งามซื่อๆ กัน
<coughs> โดย โดย เหลือแต่บานประตู ประตูติดตั้งนี่ก็ถือว่าโบกทางนอกนี่ก็แล้ว นี่ก็ใช้งานได้แล้วเนาะ
แล้ว
เขี่ยไม้เขี่ยตอกนี่แหละพี่น้อง
ทางนอกก็ยังจบเพิ่น
ฮะ
ทางนอก
ทางนอกนี่น่าสิแล้วอยู่เนาะ
เอาแต่ที่เลยอันนั้น ทำให้มันกระบาด
มาสลีเข้าโพด
โดย โดย เอาเนาะ อันนี้พักผ่อนก่อนเนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
จักหน่อยจั่งผสมปูนต่ออีกบ่ โบกทางนอกเนาะ งามพี่น้องเอ้ย พอดีพองาม เฮ็ดตะเอาะอยู่ คักดีเนาะนี่เนาะ อ่ะ มาต่อกันอีกเนาะ กะทรายบ่พอ กะพูดคุยบอกกับทางครอบครัวลาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่ามันบ่พอ กะมันขาดเล็กๆ น้อยๆ กะมีแต่ว่าให้เพิ่นไปซื้อเอามาเพิ่มประมาณจักสองสามกระสอบ กะมาใส่กะให้แล้วมันทั่วหั้นแหละเนาะ หรือว่าทางงบทางลุงหนวดมีกะมาเพิ่ม กะแม่นว่าซื้อมาให้ลาวเนาะ เดี๋ยวจั่งว่านำกันเนาะ เอา กินนี่ก็ไปหาทางสาวเพชรก็เรื่องน้ำเนาะ พอดีมาทางนี้ไปเห็นซักเสื้อผ้า เอา สบายดี โอ้ มาพี้ก็ได้เด้อ มือกล้องเฮาอย่าว่าฮ้อนแหละ เอาซักดูได้น้องเอ้ยเฮ็ดดูได้ เฮ็ดเบียกเลยโลด ยันว่าคุยแต่มันบ่แล้วเด้เนาะ อันลุงหนวดนี่ออกไปไสกว่ากินนี่
บ่ได้เห็นลุงนวลออก
เราไปซื้ออันนั้นบ่ซื้อพรมมันบ่
ได้ยินนะว่าไปซื้อโพบ
เอาซื้อพรมขัดบ่ โดยอันนี้ซักเสื้อไผน้องนี่นะ
เสื้อข้อยเอง
เสื้อเจ้าเองบ่
โดย
อ๋อ เอาเดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ซักอยู่ในห้องน้ำพุ่นแหละเนาะ มันจึงบ่ฮ้อนแดด ห้องน้ำซักเสื้อผ้าหน้าแพร อันน่ะเดือนหนึงนี่ค่าน้ำนี่เท่าไหร่ก่อนเนาะ
เดือนนี้เขาใส่เฮาเสีย 200,000
เสีย 200,000
โดย
เฉพาะค่าน้ำนี่ได้
แม่น
อ๋อมันยังคือแพงแท้นี่
บ่ฮู้คือกัน
มันแพงกว่าไฟพุ่นเด้นี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่เนาะ
แม่น
โหด
200,000
โหดเกิน
ยังเพิ่นหนึ่งพอดี 200,000 เด้อ
อ๋อตุ๊
สาวเพชรจนออกเลย
199,000บ่
โดยสาวเพชรจนออกเลย
สาวเพชรนี่จนถอยเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าอ้ายมาแต่หาเราเพราะอะไรเพราะว่าอันไป แวะเข้าไปเยี่ยมยามแล้วบัดนี้เราบอกว่า น้ำนี่บ่ได้ใช้น้ำน้องน้ำแล้วเราอะเพราะว่าค่าน้ำนี่มันโหดโพด
แม่น
แพงโพดเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย เกือบ 200,000 ค่าน้ำต่อเดือน เพราะจังสาวเพชรจังว่า ไปถอยโตออกไปหาตักอยู่น้ำห้วยมาใส่ให้แหละนี่
ตักน้ำหูยัง
พอที่ผ่านมาเราใช้อยู่นี้แล้วก็เบิดเวลาสิ้นเดือนนี่เราก็จ่ายช่วยกันแม่นบ่เนาะ
โดย
บ่น้ำอยู่เฮือนเราก็บ่มีเด้เนาะ
โดย
คันว่าให้ใช้ฟรีซื่อๆนี่ก็โอ้
บ่ได้เด้
บ่ได้เด้เนาะน้องน้ำว่าบ่ได้เด้บ่ซั่น
แม่น
<laughs>
ให้กาแฟจ่ายคือกัน
เออ ต้องจ่ายช่วยกันเด้เนาะ
โดย
เดือนหนึ่งก็เดือนละแสนเนาะค่าน้ำก็ตีไปเลยแต่ว่าก็คือว่าเนี่ยการใช้จ่ายหาอยู่หากินอยู่ แต่นี่มัน
ขนาด
เนาะจักสิหาหยัง
มัน ค่าไฟ 200,000 คือกัน แต่อันนั้นผู้เจ้าของเพื่อนนั้นว่าอย่าจ่ายเด้อขึ้น 200,000 เด้อ
เออ
บ่ต้องจ่ายก็ยาก กบให้ซื้อ 200,000 พุ่น สุดท้ายเขาเอา40
บ่
โดย
โอ้โหดอยู่ซั่นนี่เนาะ อันหลังคานี่เพิ่นมุงมื้อเช้านี่บ่น้องนี่
แม่นมื้อเช้านี้
โอ้เฮ็ดไวแล้วเนาะ
โดย
อ๋อ
ตอนค่อยไปสวนมันเพิ่นเฮ็ด
อ๋อมื้อเช้านี้เจ้าก็ไปสวนมันซั่นบ่
โดย
อ๋อ โอ้เนาะแดดแท้นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันยังชานี่แช่นี่เนาะ ดำนี่
รู้จักเขาเซยัง
เสื้อหยังของเจ้าบ่
บ่แม่นเลย จักเสื้อไผ
โอ
เขาเซปะเขาไปซัก
้ ปวดโพ <laughs> หนู
โอ้จะปีนี่
เกิน
ไหวแล้วกันนี่ จนนี่ ขึ้นไข่
โหโลติ อะไรโลอันนี้เนาะ ให้ใส่อันเสาเฮงบ่นะ
โดย
เขาบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นเนาะ
มาแต่เฮ็ดเวียกแล้ว
เออ
จะไปกวน
ฮะ
เน่าอื้อด้วย
อืม
กินเน่าแท้เนาะ น้ำมันเซทิบลงไปยังเนาะ เทแล้วล้างน้ำใหม่อยู่
ได้ซักก่อน
คันเสียวเอาก็เสือนะไอ้เนาะ
จะไปกวนมันก็นี่จะไปเต้
เสือไปว่า เสือเน่าเซ
โอ้ยบ่เชียงเห็นยังไงนี่
ยังนี่ โอ้ ลายแท้สิวางระเบิดกันแน่นี่ ไอ้คักบาดนี่
ขนมเป็ดนี่
เเอาให้น้องเพิ่นตั้งก่อนย่างไปเบิ่งเท่านั้นดีกว่าเนาะไป นี่เทแล้วอะไร หักแล้วนี่ นี่ช่องลมนี่เราใส่สองทางเนาะ แต่ว่ามันก็อยากตรงกลางเนาะว่าคันเป็น
ยับมานี่นะ
คันว่ายับไปนี่ก็ประมาณก้อนหนึงนะดินบล็อกก้อนหนึงนี่ก็สีงาม นี่มันเวลาเราเปิดมัน
นี่เปิดประตู
ลืมล็อก
ไป
ลืมล็อก
นี่เปิดประตู
แบบลืมล็อกก่อนนะเนาะ
ลืมล็อกก่อนนี่
จะเอเลยเนาะ จะเอแล้วแหละจ้ะ <laughs> โอ้ แม่นหยังบาดนี่เฮ็ดเก้าอี้เลย
ตู้นั่งเลย
อ๋อโอ้คือ
สิได้หั่น
ไม่เส
สิได้ไม้เศษ
ไม่เศษมาหยังพอได้ตั้งนั่งเนาะ
เฮ็ดให้เรา สบายเฮามาแหละ
นี่นั่นแหละเฮ็ดให้เราแน่เนาะ
กันมาไปมาแต่เวียด มาซื้อนั่งบ่คิดซื้อนั่งเอ้า
พอได้นั่งหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเนี่ยเนาะ
แม่น
เนาะ เอาท่อนี่เดือบ่พ่อ
ท่อเรือบ่
ท่อนี่ เอาชื่อมาจากอันนี้นะ
เราชื่อมายาวเลยเด้ลุงหนวด
4 เมตรบ่
แม่
อ๋อ2 เมตรก็พอ
เจ้าหนึงอ่ะ
จะเก็บไว้เฮ็ดบังไฟเนาะบังไฟล้าน
แม่
<laughs>
โอ้บล็อกนี่ก็เดือนี่เนาะ
บล็อกนี่ก็เหลือบล็อกนี่บ่แม่น โอ้บล็อก300ก้อน300หรือ400ได้พี่น้องเหลือประมาณ100เพิ่มจักนี่เนาะ นี่ก็บานประตู เหลืออยู่3เราว่ามาเพิ่มอีกสอบหนึ่งเราอ่ะ เพิ่มอีกสอบหนึ่งนี่แม่นแล้ว อาจจะ โบกแบบธรรมดาเลยบ่ได้เฮ็ดหนาปานใดนะ ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
พอได้อัน ปิดกั้นพอเฮามองไปนะพอบ่ให้มันเห็นดินบล็อก มันเอาดีดอกนี่เนาะ
หาเงินกระป๋อมหาเงินกระป๋อม
ทางแม่น้องน้ำก็ยังนั่งเงา ตะงออยู่เรากับพี่น้องเนาะเจ็บสุขภาพร่างกาย โอ้ ลายเลยเนาะ คือ
ของแท้แล้วอ่ะ
ดินเลิกๆแท้เนาะ
คนกับสร้างเนาะ
เราเฮ็ดเวียกหลายอย่างหลายแนวเนาะ งานปูนงานไม้งาน เข้าพื้นเข้าไฟเป็นไปเลยพี่น้อง นี่สายไฟนี่ก็เดินมาไว้ซื่อๆนี่เนาะ ยังบ่ทันได้ไฟยังบ่ทันได้ลงอยู่ ไปเนาะเอาละ ถือว่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะห้องน้ำห้องในก็เหลือแต่สาบโบกติดตั้งบานประตูก็มันใช้งานได้แล้วบัดนี้ แล้วก็ เอาห้องน้ำนี้แล้วก็ไล่พุ่นหรือว่านี่ ต่อกันมันก็จะระบายลงไปนี่แหละหรือว่านี่ใดจังนี่
แห้งเนาะน้ำเนาะ
แห้งอยู่เลย บ่คันนั่นนักก็เนาะ คันคือสาวเพชรก็ ปกติเราได้พี่น้องจักสิหาอยู่หากินหยังเนาะ เงินสิเงินดำแสนน้ำใดนี่ก็หายากคือหยังนี่กว่าสิได้ คือเราเว้านะรับจ้างระบายก็บ่มีคนมารับมาไปเฮ็ดเวียก หาเงินก็บ่ได้
ทางแม่ก็ใส่น้ำลูกเด้
แม่นลูกเต้าแม่อ้ายน้องก็อาศัยนำเราเบิดบัดบางเทื่อก็ <coughs> มันหลุดยาก เนาะ สายยางนี่ก็ยาว30 เมตรพุ่นเด้นี่นะ
เจ้าบ่ซื้อ
เนอะ30 เมตรได้นี่นะ เป็นที่อยู่พูดแล้ว ซักเสื้อผ้าเราก็เนาะ แดดฮ้อนเอ้าเว้าไปเว้ามาก็อยากเข้าได้บัดนี้เนาะ
อยากจะได้ข่อย
ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่เด้เฮาก็เนาะแต่เช้าพุ่น
โดย
ถอยแล้วซะเฮาเวลา
18
เอาตามนั้นแหละซะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าก็ ถือว่าสำเรียบร้อยแล้วเนาะห้องน้ำห้องในก็ แล้วจังว่าจังคุยจังอัปเดตนำกันอีกเนาะจบจากนี้แล้วก็จังสิไปต่อเบิ่งทางไอเดียก่อนเราอยู่บ่นะคันบ่อยู่ก็แม่นว่า เดินทางเมื่อแล้วบัดนี้ จวดแล้วบัดนี้พบพ้อกันอยู่บ้านพุ่นแล้วพี่น้องเมื่อเบิ่งเวียกงาน อยู่บ้านเรือนชานของตัวเองก่อนเพราะว่าทางช่างเพิ่นก็โทรมา แล้วก็เขตของทางญาตินำแน่เนาะจังพูดคุยนำกันที่เฮาแจ้งไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเนาะ จังว่าจังคุยนำกันมาเบิ่งตัวจริงนำกันอีกทีนึง เนาะ เพราะว่าพี่น้องก็หลายคนหลายท่านก็ว่า อยากเอาเสานี่ต่อเติมห้องน้ำห้องครัว
โอ้เสานะ
เจ้าว่ามันเป็นไปได้บ่ซะ
เป็นไปบ่ได้แล้ว
เนาะมันเสาหน้า15ยาว3เมตรปลาย
ยาว 3 เมตรปลาย ตกลงน้ำเน่าบ่นะ
<laughs> ครับ กันว่าสิต่อเติมก็ต้องหาเสาน้อยๆเนาะ
แม่น
ประมาณซ้ำห้องน้ำนี่ก็ได้ให้เราเพราะว่าเฮือนเรามันก็บ่ได้ใหญ่
อันนี้เสานี่หน้า11หรือ12 หน้า10ใช่ไหมจ๊ะ
หน้า 10หน้า12บ่สร้างมานี่หน้า12เฮ็ดห้องครัวห้องน้ำแต่ว่าเสานี่เฮ็ดบ่ได้เสียหลายของพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าหรอกเสาตั้ง9ต้นเนาะ
แม่น
ถ้าว่าสิเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ก็ มันก็ ยันมันบ่แล้วบ่ทั่วเนาะเพราะว่าเฮือนหลังนั้นบ่เตียงเราเฮ็ดนั่นก็งามสุดแล้วนะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
ถ้าว่าเฮ็ดแบบใช้ผ้ากระตรงผ้ากระจาดพอแบบ พอส้นแหลดส้นผลก้อนน่ะได้ อันนี้บัดเต็มคาราเวลเลยนะพี่น้องมันโดด
คันเฮ็ดคือเฮือนสแตลเนาะเฮ็ดกระต๊อบ
แม่น
ตูบไว้อยู่ก่อนน่ะก็
เฮ็ดกระตูบเพื่อนเสาแตวก่อนสุภาสุข้าวว่าซั่นนั่น ก็อันนี้สิแบบนึงอยู่อันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็มองเห็นว่าช่วงสิแบบ มันเป็นไปได้ยากแล้วบัดนี้เนาะมันคล้ายๆคือว่า มันตัดกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มันช้ำแล้วแหละเนาะ
มันซ้ำแล้วแล้วอะ ซ้ำตัดเฮือนปูนแล้วว่าบัดนี้ก็เลย มีแต่ว่าจะนำเสานี่ มอบถวายทั้งวัดหรือว่าเป็นเคสจังไดก็จังว่ากันตัวนี้เนาะแต่ว่าเป็นแห่ปูนทราย พวกชีวนั่นก็ให้เราต่อเติมห้องครัวห้องน้ำต่อไปบัดนี้ถ้าว่ามีงบหรือว่าถ้าผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามา ซอยเราอีกนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางผู้เสียนี่ก็มีงบทางแม่ใจดีเพิ่นฝากมาก่อนหน้าก็ <coughs> ยังมียังอยู่ยัง2 ล้านกีบ <coughs> มีแต่ว่าเมื่อนี่ก็สิ เบิ่งตัวจริงก่อนไปเบิ่งหน้างานก่อนว่ามีหยังขาดก็สิซื้อไปมอบให้เรา พี่น้องเนาะเบิ่งนำกันอีกทีนึงทางเขตของทางไอ้อาจ นะก็จะบ่มีปัญหาหยังหรอกพี่น้องเนาะ หลายคนหลายพี่น้องก็แก้ไปแก้มา แก้มาแก้ไปแก้ไปแก้มา เอาสิให้เฮ็ดแนวใดใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็บ่ไปตามเหตุการณ์นั่นแหละจะเอาไปวางเสาป้าไว้ตากแดดตากลมมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยเพิ่นก็เบิดศรัทธาแล้วเพิ่นก็
ผุพังถิ่มซิเนาะ
<coughs> มันก็ผู้เพิ่นช่วยเพิ่นก็อยากให้มันผลประโยชน์เกิดขึ้นอยากเห็น เพราะฉะนั้นก็เฮาเอาจุดใดจุดหนึ่งที่ว่ากล้าเคลื่อนย้ายได้ มันมีผลส่งต่อจากที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมันก็ดีนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ เคลื่อนย้ายไปเคลื่อนย้ายมามันก็เป็นเรื่องปกติพี่น้องเอ๋ยเนาะอย่าไปซีเรียส มันเป็นกำลังขับเคลื่อน อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกันเนาะ มีการเปลี่ยนแปลง ไปตามนั้นแล้วจังนั้นก็จังว่าจังคุยนำกันเมื่อบ้านเมื่อซองพุ่นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดี๋ยวหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ โอ้ทางลุงหนวดก็ ไปซื้อพรมอันนั้นมาให้เนาะ โอ้เอามาพรมนะ ขนมปังบ่ ขนมปัง น้ำมือนะ ขนมปังบ่วะ
โอ้โห
แซนด์วิชบ่
ได้ยินหูอื้ออันขี่รถ
ขี่รถจักรหูอื้อ <laughs> เอาเป็นโพมน้ำคัด ตัวนี้แหละพี่น้องเวลาสาบคัดเดี๋ยวมันจึงเรียบงามเนาะ ไปเนาะขอตัวเดินทางก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนจังว่าจังคุยน้ำกันบัดนี้เนาะคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อน เดินทางก็เด้อน้องเด้อจังว่าจังคุยน้ำกันเนาะกลับบ้านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีน้องเด้อ เอาสบายดีพี่น้องนํเนาะ